เอาล่ะครับก็ขอกราบสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กันในช่องมาร์คเมอร์เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์นะครับวันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดกันในโลกอะไรครับคุณแป้ม
Demon Slayer หนึ่งร้อยวัน
หรือว่าดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะครับ
ในเขาเรียกว่าอะไร
คิเมสึโนะเยบะนะฮะ โอ้เกิดมาแล้วก็เจอหมู่บ้านเลย แต่เราจะแยกเป็น อี พี ละสิบวันใช่ไหม สิบ อี พี ถึงจะครบ หนึ่งร้อยวัน โอเคทุกคนเรามี add-on ในการนับวันด้วยนะ แล้วก็ add-on สะดวกสบายอันนี้ โอ๊ยทำไม lag ขนาดนี้คนดู อ๋อสงสัยลง add-on เยอะเกินไป โอ้เยอะมากเกินไปแฮะ อ๋อนี่มีนักล่าอสูรเยอะแยะด้วย ตรงนู้นก็มีเสาหลักด้วยนะทุกคน นู่นตรงนู้นมีเสาหลักวิ่งกันเยอะแยะเลย มีเซนอิสึด้วยนะทุกคน แล้วก็ ชิโนบุอุซุยเทนเงิน
กาจิโร่แต่ไม่มีมี
มีอุซุยเทนเงินด้วย อืมเสียเสียดายมากเลยไม่มีเกียวมี
ไปตี
นะครับ เราใช้คำสั่งไม่ได้นะ
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ติดสามจะตาย
อะไรอะครับ
ที่หนึ่งหมูตีหมูสามคนตาย
อ๋อ คุณเบมตายเพราะว่าชินาบุ ข้ามันมีทันจิโร่ด้วยทุกคน เราต้องไปตัดไม้มาก่อน เออ นี่ไงอาหารคุณเบมอาหารอาหาร
โอ้โหมีแกะอยู่บนหลังคา
อาหารคุณเบม
เก็บหายไปก่อนเลยเดี๋ยว
มาช่วยกันเก็บอาหารเร็ว โอ้ยเออ คุณเปรมคุณเปรม
อะไร
อย่าเคาะระฆังระฆังมันเสียงดัง เฮ้ยคุณเปรมเราเจออาหารชั้นยอดแล้วคุณเปรม แต่มันจะมี
มีหมู
มันจะมีเนื้อแล้วก็เลือดของมุสันเลยนะทุกคน
สองตัว
ถ้าเราไปฆ่าอสูรข้างขึ้นเนี่ยทุกคน
คุณมาร์คมีหมู สองตัวอยู่บนหลังคา
ทันจิโร่หนึ่ง
เราหากล่องก่อน หมู่บ้านนี้ไม่มีกล่องเราจะอยู่หมู่บ้านหรืออยู่ไม่อยู่เนี่ย
น่าจะอยู่หมู่บ้านนี่แหละทุกคน แต่เราจะออกไปตามหาพวกนักล่าอสูร
ผมอยาก
เฮ้ยเคียวจูโร่ทุกคน
ดึงโงคุเหรอ
เล่นงอคู่ร่างไหนเนี่ย อ๋อร่างปกติใช่ไหม
ผมนึกว่าหลังตาย
ถ้าร่างที่แบบสะบัดสะบอมเนี่ยน่าสงสารมากเลย
อาจารย์ที่
เบียดลุ้นมันเพิ่มทีละครึ่งนะทุกคน เอาไว้กินเล่นได้ แต่ชีวิตจริงเปรมมันไม่ชอบนะฮะบีทรูทเนี่ย
มีหนังสืออะไรไม่รู้ ฉันไม่อยากแต่ฉัน ฉันอ่านไม่
ผมว่าเรารีบตัดไม้จากหมู่บ้านนี่ก่อนเถอะผมว่า
อย่าไปป้อนบ้านเขา
อ้าวทำไมเน็ตค้างขนาดนี้
ผมมีแอมโมโรสี่ก้อน
โอเคทุกคน อะไรวะเนี่ย
แป๊บนึงนะครับ
ลำบากชิปทุกคน เราจะมาดูกันนะทุกคนว่า ว่าดาบไม้เนี่ยจะสามารถสู้พระเอกของเราได้หรือไม่นะทุกคน
ไม่น่าจะได้
ว่าไม่น่าจะได้นะ
เป็นทันจิโร่ปัดสองสี่รอบ
เจอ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 เออ เออ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคน
นี่ครับเจอทันยินครับ
ฉันยินนะ ทันจิโร่นี่ฉันจะต้องฆ่าให้ได้เออผมว่าเราควรฆ่านักล่าอสูรเฉยๆว้าวนู่นตรงนู้นมีเออเหมือนจะเป็น นั่นเลยนะนี่ฆ่าตัวนี้ไอ้พวกนี้มันจะ drop ดาบนะทุกคนไอ้พวกนักล่าอสูรเนี่ย แม่งฆ่าผิดตัว ใช้อาวุธผิดอันแล้วทุกคน ว้าวได้เนื้อมากินด้วยกินไหมคุณเปรม
เนื้ออะไร
เนื้อมัน
เอามา
จะบ้าเหรอ ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเวียนหัวมีเอาไม่เอา
ระวังอสูรนะตอนกลางคืนนะ ระวังอสูรเอาไว้ แต่ผมจะดูหน้าตาของ เอ็น พี ซี
คุณเปรมเอาไหม คุณเปรมเอาไหม
อะไร
เนื้อเนื้ออสูรเอ้ยเนื้อมนุษย์
เอาครับ
ฮะคุณจะกินเหรอ
เอามา
คุณจะเป็นอสูรนะ
ผมอยากเป็นอสูร ในล่ะ
โยนให้ไปแล้ว
ไม่เข้าตัวผม
ไม่รู้เหมือนกัน เนื้อเนื้อของนักล่าอสูรนะทุกคน ทำไมวิ่งช้าแบบนี้
เออขุดไม่ได้ เออได้แล้ว แต่ผมมันไม่เห็นผมถืออ่ะ
ใช่แล้วล่ะ เป็นนักล่าอสูรไม่ได้เว้ยทุกคน
ผมกินได้ไหม
เป็นไรวะเนี่ย เน็ตค้างหรือเปล่า
ผมกินไปแล้วเออเวียนหัวคลื่นไส้แปลกๆ
เน็ตก็ยังดีอยู่นะทุกคน โอ้ย
มีไอรอนโกเลมครับ
ทำไมเราฆ่านายไม่ได้เนี่ย เออช่างมันเถอะเราไปฆ่าหมูป่ากันทุกคน
ผมตีไอรอนโกเลมไม่ได้
ผมอยากได้หัวอิโนสุเกะว่ะทุกคน
ได้หมด ทุกคนครับแต่ผมถ้าผมเสกหัวเรนโงคุมา
อ๋อฮ่าฮ่าฮ่า
ทุกคนต้องรู้ว่าหัวเรนโงคุมันจะโกนส้นตีนแค่ไหน เพราะคนอาจจะว่าโคตรรอ ถ้าคนได้เห็นมันโคตรโกนส้นตีนเลย
เน็ตค้างไว้ทุกคน ผมว่านะ
ไม่เป็นไรมั้ง
ผมต้องไปเอา resource pack สักอันหนึ่งออกเว้ย โดยเฉพาะ resource pack สะดวกสบายอ่ะ คุณเปว่าไหม มันค้าง มันแหลกมันกระตุกเนี่ย
ลง resource pack
อ้าว
เอา resource pack หมู่บ้านออกเลย
อะไรกันผมไม่ได้ลงอ่ะ ทุกคนตอนนี้ใกล้มืดแล้ว
คุณว่าอะไรจะเกิดให้คือหมู่บ้าน
โอ้ my god
บ้าน เอ็น พี ซี ทุกหลังมันต้องมีเตียง
ทำไมมันเช้าอีกแล้วเนี่ย ยังมืดอยู่เลย
เออชิบหายเลย อยากเริ่ม
ตอนนึงนะครับขออนุญาตออกมาเข้าใหม่นะ เอาล่ะทุกคน ตอนนี้น่าจะหายบั๊กแล้วนะทุกคน เออหายบั๊กแล้วสามารถตีพวกนี้ได้ มันก็ยังมีบั๊กอยู่นิดหน่อยนะทุกคน แต่มันก็ไม่ได้ช้าเหมือนกับตอนนั้นนะ ผมว่านะ
ตีหมูป่า
อะคาเดมี่ นี่ทุกคน
เออหมูป่าดีว่ะพอเราตีมันไม่ทำอะไรหรอกไม่ป้ามัน
ทำ ฆ่าหมูป่ากันทุกคน
ตายของตกปะนะ
ไม่ตก แอดออนเนี่ย
เอาเนื้อมา
ไม่เอาอ่ะ ไปทุกคน โอเค เดี๋ยวว่าไม่ฆ่านักล่า ผมอยากได้ไอ้นี่ผมอยากได้ ดาบ เอาดาบมาแกเอาดาบของแกมาเดี๋ยวนี้ โอ้ไม่ดรอปดาบอ่ะทุกคนดรอปแต่เนื้อ
ทันจิโร่ ทันจิโร่รับ
อสูรทุกคนอสูรอสูรมา
ทันจิโร่ทันจิโร่อสูรอสูร
<laughs>
กูบอกอสูรกูไม่ใช่อสูร บอกอสูรมาเราไม่ใช่อสูรเลยเฮ้ยทันจิโร่บ้า ทันจิโร่ควาย
มันจะรอไปฆ่าอสูรไหมทุกคน มันคืออะไรกันนะทุกคน อุซุยเทนเงินสู้ๆนะครับ อุซุยครับสู้ๆ
จะไปตีอยู่นักล่าสูรนี่คือ โดนชิโร่ฆ่า
อ้อว่าไง โอบานาย
โอวันในจะโดนสาม
ฉันอยากฆ่าแกจังเลยอ่ะฉันอยากได้ดาบอันสวยงาม
แต่
กระตุกอีกแล้วอ่ะทุกคน
เคียวเตรียมมอด เจ้าโอบันไนนั่นเหรอ
ช่างมัน อืม
นะ ไม่มีของจัง
ก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน
มีแค่ขนมปังแต่จะแย่ง
ผมก็มีแต่อาหาร
ถึงแล้วก็นอนได้แล้ว
โอเคทุกคนมาขโมยเตียงชาวบ้านกันเถอะ
โอ้เตียงชาวบ้านมีทุกหลังขโมยได้ตลอดทุกหลัง เอาขุด
เราต้องไปกดคลิกขวาที่ชาวบ้านเว้ย มันจะได้อะ
ได้แล้ว
ไอเปรมไอ้นิสัยเสีย แย่งที่นอนเจ้าเบิ้ลอ๋อฉันก็จะแย่งเหมือนกันทุกคน
ฉันว่าคืนนี้ฉันจะนอนปราสาท
ไปนอนทุกคน
ปราสาท
นอนแบบ happy ending ละนะ
ว่าไง
อืม
เฮ้ยเกือบตายไปไม่เกือบจะตายแล้ว
เกือบตาย วางเตียงนั้น โอเครีบนอน
มีเลี้ยวเสือเข้ามา บ้านเราเลี้ยวเสือใช่ไหม เราเลี้ยงเสือ เฮ้ย เอา
ทุกคนตรงที่เราจะเต็มเงียบแม่ มาแยก เอ บี ซี นอนกันนะทุกคน วันนี้ไม่รู้เสียงทำไมผมแปลกๆนะเป็นแม่พี่น้องนะ ก็หลงเหลยเหมือนกัน
ลิขสิทธิ์หนักนะ
แต่ผมบอกมันไม่ ตีนักล่าอสูรไม่ได้เลย ออกเกมเข้าใหม่อีกไหมคุณเฟรม
ไม่
ตอนนี้ได้หนึ่ง day แล้วทุกคน ยังไม่ ten day เลย
คือหนึ่งวันใช่ไหม
ten day ก็สิบวัน
เอ้ยเจ้า เอ็น พี ซี ฉันมีแอมเบอร์ที่จะมาแลกกับแก
โอ้ถ้ายังกระตุกอยู่แบบนี้ผมว่าไม่ได้เนี่ยคุณเปรมเราต้องไปเอา resource pack ออก สักอันหนึ่งอะ resource pack อะนะครับคุณผู้ชม โอ้ยว่าไงอุซึเทนเกนไม่เอา
คุณมาร์คฉัน มาร์คคุณมาร์ค
อะไรครับ
มี redstone
ไหนอะ
จริงๆตรงนั้นมันมีลาวานะ
อือฮึ
นี่ไง redstone คุณมาร์คมาดู สองอันเอาไป นี่ไง redstone
สงสัยว่าทำไมเราถึงตีนักล่าอสูรไม่ได้เลย
อ๋อไปซื้ออะไร
นักล่าอสูรทั่วไปอะทุกคนก็จะไม่มีอะไร
ซื้อ ไอ้
ไปทุกคนได้นักน้อยนักล่า
เอาไปอ่ะไอ้ดีใจแน่นอนเลย
นี่มันจะมีชุดด้วยทุกคนเออชุดนี่มันน่าจะสวยงามน่าดูใช่ไหมคุณเบม
โอ้มาในฉันอยากได้ดาบอันคดเขียวเลยเลียวรถ
คุณเบมจะเป็นตัวอะไรล่ะ ในหนึ่งร้อยวันในการเป็นนักล่าอสูรนะฮะ
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ช่วยด้วย
อะไรคุณเปรมโดนตีโดยอิงูโรโอบาไน
ไม่น่าไปห้าวมันเลยกู ว่าไงจึงเงิน
เดี๋ยวนะ
ว่าไงเลงงูคุ
ผมลืมโต๊ะคราฟไว้ตรงไหนวะทุกคนทุกคนจำได้หรือเปล่า
เลเลงงู ว่าไงเลงงู คุ เกียวจุลนเกียวจุลน ว่าไงเลงงูคุเกียวจุลน
ผมกำลังจะทำแอดออนในของตัวเองนะทุกคนให้กำลังใจผมหน่อยนะ
ให้กำลังใจกูก่อนในการหนีเขียวกิโล
ไปหาเรื่องมันทำไม
อยากหาเรื่อง อยากมีเรื่องเลงงูเกียวจุลไม่ไปหาเรื่องใครไม่หาไม่ตายอีกแล้ว
ตายเพราะเคียวโจโร่ ว้าวอยากได้อยากได้เสื้อนี้ทุกคน หรือไม่ก็เสื้อนี้ของอิงโร อืมเขากิวก็ดีนะผมว่า
ช่วยด้วยผมวิ่งหนีนักล่าผมวิ่งหนีนักล่าศูนย์อยู่
ของเซนอิสึก็น่าจะดีนะทุกคน
ผมวิ่งหนีนักล่าศูนย์
อืม คุณแบม เราขออนุญาตท่านผู้ชมเสกเสื้อและเสื้อผ้าสักหนึ่งครั้งเถอะทุกคน ขออนุญาตเสกชุดนะครับทุกคน
เด็กอะไรเนี่ย
ขอตัดคลิปทุกคนตอนนี้เราก็ได้ดาบแล้วนะคนถึงแม้เราจะมอง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยคุณแม่ผมขอโทษขอโทษผมขอโทษ ผมเป็นตัวโยรี่จีนะทุกคน
ผมเป็นเลงโงคุเฉียเนี่ย
กินยากมากเลย ไปเราไปสู้เกาะอสูร
ไม่มีปานเลยอ่ะ
รอรอสักพักหนึ่งทุกคน เออตอนอย่างนั้นแหละ ดาบนี้ damage ประมาณสิบสองนะทุกคนตีอย่างเดียวก็ได้ละ เห็นไหมทุกคนตีสองทีตาย
มีชินบุ
<coughs> เราไปฆ่าเสาหลักดีกว่าทุกคน
คุณข้าเอามาในกันเลยไปคุณข้าทำไม มันไม่มันไม่อยู่นิ่งๆ ไอ้ไง จะปาดกันด้วยย่า ไปสิ เจ้าเว้น อะไรแดง อ้าว
เคตายแล้วทุกคน ผมได้นี่ด้วยล่ะ นี่ อืม
ไม่เราเปลี่ยนได้ไหม ไม่
จะเปลี่ยนทำไม
เอาดีครับดูมงกุฎแม่ง
ผมไม่ได้เป็นมงกุฎตลอดเสมอไปนะ มันเป็นมงกุฎเฉพาะในนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วผมเป็น ดาวนั่นแหละ แล้วผมจะเปลี่ยนไงผมเปลี่ยนไม่เป็นด้วยซ้ำไป เอาละทุกคน
โอ้กากได้เปลี่ยนก็ไม่เป็นพวกโง่เลย
นี่คือตัวอะไรเอาชิโนบุจังน่ารักจังเลยนะ
สุนัข ปานที่หนึ่งคือปาน
เวนแล้วเอาทุกคนเวน หายแล้วหายแล้วโอเคโอเค ปานปลาไหลนี่เอง
ชิโนบุไม่ทำอะไรกูเลย
ทำครับผมเห็นอยู่
เอางูมาจากไหน
ไปฆ่าโอบาไนมา ไปฆ่าเคียวจูโร่บ้างเพื่อดอกดาบ โอ้ทุกคนเราฆ่าเสาหลักเหมือนเราแบบเป็นเป็นอสูรนะทุกคน อืม เวนแล้วทุกคนชิปหายแล้ว
เจอแรงงูกูครับ
ฆ่าเลยครับ
ไม่ผมมีดาบ ว้าวเจอมูสัน
ไหน
อยู่ในถ้ำจะฆ่าเอาเอง นี่ครับสามตัว
ไหนอะ ผู้ชายมันเกิดได้แค่ตัวเดียวมันเป็นบอสนะทุกคน
หมูป่ามีเลือดเท่าไหร่วะ
ฮะ
หมูป่ามีเลือดเท่าไหร่แต่แม่งโคตรเล็กเลย
ไม่รู้เหมือนกันหมูป่าน่าจะมีเลือดเท่าคนล่ะ ถ้าผมลองฆ่าเทนงินดูไหมทุกคน
อย่าเถอะอย่าเอาชีวิตไปเสี่ยงผมเคยโดนเทนเงินฆ่าแล้ว
อันนี้ปานตะวันนะไม่ใช่ปานโง่ๆนะ
เรียบร้อยหมูป่าตายแต่ไม่มีดับหัวเลยเพราะหัวไม่ไหม้ไปกับไฟแล้ว
ทุกคนเราจะขึ้นไปแล้ว
วันดีเจ้าพึ่งน้อย ดูชิหนุ่มสัน
เจอเราฆ่าทันทีโร่เถอะ แล้วหรือคะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน มันทำไมเวียนหัวทุกคน
เรื่องสันป่า
เบื่อ จะลองกินคนดูนะ จะเกิดอาการยังไง มันจะเกิดขึ้นไส้และอาเจียน เบียดเสียดและแน่นท้อง
ที่ไหนวะ
ผมไม่น่าโซนเลยทุกคน
ฮะ
ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ผมไม่รู้ที ไม่รู้ว่ากินเนื้อมนุษย์แล้วมันจะกลายเป็นอสูรหรือเปล่า ผมอยากลองฆ่าทันจิโร่เลยทุกคน ขั้นแรกผมต้องเปลี่ยนวิธีใช้การปราณ
ฮ่าฮ่าเรนโงคุกับปลายของมันเอง
อันนี้น่าจะไม่ค่อยดี
จะสู้กันได้ไหม
โนคามิฮางูระ
ใช่
ทันจิโร่รับรับอยู่เลย
หลับตาลอยทันจิโร่เนี่ย แม่งจะตายอีกแล้ว
โดนอะไร
โคตรขี้โกงเลยสัตว์เรนโงคุสิวะโคตรขี้โกง
มีใครได้อะไรบ้างเนี่ย ฮะ คุณเปรม ผม
ฮะอะไร
ผมได้ไอ้นี่
เนี่ย
เป็นอส
วิ่งหนีอยู่
ผมเป็นอสูรอ่ะ เพราะฉะนั้นภารกิจของผมก็คือฆ่าเสาหลักทุกคนที่มีให้ใช่ไหม
แต่ป่าไม่ชอบเป็นเงินที่สองด้วยนะ
ว่าร้อยวันนี้น่าจะไม่ work นะ
ไม่รู้
โอเคผมมาฆ่าโอบาไนอีกดีกว่าเป็นดอกงูอีก
ไม่
ค้าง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  ค้างได้ถ้วยนะทุกคน เขาบอกว่ามีตั้ง เออสิบสามกระบวนท่าเนี่ยแต่ในแอดออนนี้มีแค่ ไม่ไม่กี่กระบวนท่าเองนะเองนะคุณเปรม
ให้หมูป่าไปไม่ได้
ก็ผมตายแล้วทุกคนผม หายจากการเป็นมูสันและ คนมืดดึกมืดมืดแล้วมืดแล้วนอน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 
ก็
มืดแล้วทุกคนนอนนอนเถอะผมว่า
เสือไฟวัว
วันที่สองแล้วล่ะทุกคน เหลืออีกแปดวันแล้วเนี่ยเราต้องต้องเจอกับความทุกข์ทรมานแสนเข็ญของเรา
คอมผมเขียนว่าวันที่
เพราะว่าเราต้องล้มเลิกกันนะ
คุณมาคอมผมเขียนว่าวันที่สิบเจ็ด
ไหน ไอ้นั่นมันพี่กัด ดูบนสุดสิ เอาล่ะทุกคนผมว่านะ
วันที่สอง
คือ
เหี้ยวะ
จะปรับทำไม ไม่รู้ เอาละครับต่อนะครับจากเมื่อกี้ที่เราได้ไปล้างข้อมูลมานะครับนี่ผมก็กำลังฆ่าชิโนบุอยู่ มาดิชิโนโบะ <laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะชิโนโบะใจเย็นชิโนโบะใจเย็นใจเย็น ชิโนโบะใจเย็น โช โช ตายตายตายชิโนบุตายแน่เอาไม่ตายแล้ววะเอาลืมไปกระบวนท่านี้เอาไปฆ่าอสูรฉันลืมไปแล้วนี่ ฉันขอประทานโทษด้วยนะชิโนบุ น่าจะอิ่มขึ้นนะทุกคนเนื้อมนุษย์ อะไรเนี่ยฮะโอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ทุกคน วิ่งเร็วขึ้นด้วย ต้อง รอถึงกลางคืนนะทุกคน เราถึงจะไปกิน เออถึงจะไปฆ่าอสูรได้นะทุกคน ผมมาฆ่าไอ้นี่ก่อนนักล่าอสูรธรรมดา เว้ยมัน drop ดาบด้วยทุกคนเป็นดาบดาบศูนย์ damage อะ อืม ดาบอะไรเนี่ยทุกคน เอาดาบฟันโง่ๆเอาละทุกคนหลังจากนี้ผมจะเปลี่ยนไปเป็นการพากย์แทนนะทุกคนนะ ครับตอนนี้ผมก็ได้ ยืนนิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆยืนแม่งๆอย่างนั้นแหละทุกคน เออ กับผมก็ไม่เข้าใจตัวผมเองเหมือนกันนะทุกคนนะ เออ อืม ตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็นการพากย์นะทุกคนนะ คือเราเล่นหนึ่งร้อยวัน อี พี ละสิบวันนะครับทุกคนนะทำไมตัวเรามันไม่เดินอีกวะ อ๋ออีกสักพักก็น่าจะเดินแล้วแหละแล้วแหละทุกคน อืมผมเออนี่ไง เราก็กำลังจะไปตัดไม้นะทุกคน ตอนนี้ผมอ้าวไม่ได้ตัดไม้เลยเนี่ย ผมก็ได้หยิบบีทรูทขึ้นมากิน นะครับเพื่อประทังความหิวของผมนะแล้วผมก็เห็นชิโนบุ ยืนอยู่แถวๆต้นไม้ผมก็เลยมองไปที่หน้าอกของเธอไม่มีอะไรหรอกครับทุกคน มา ผมก็เลยลองใช้ไอ้ดาบ ที่ผมเพิ่งหามาเจอ แต่ผมว่ามันก้องแก๊งเกินไปผมก็ว่าจะลองใช้แป๊บเดียวนะ แล้วก็ทิ้งแม่งเลย ลองมาใช้กับพวกนักล่าอสูรดูสิ ฆ่ามาแล้วได้ได้เนื้อนักล่าอสูรมาด้วยจะไม่กินดีกว่า โอ้ว่าไงสาวสวย โอ้ว่าไงเจ้าหมูป่าอินซุกิโอ้สวัสดีสวัสดี โอ้โหเจ้าหมูตายไปแล้วนะ เอาเนื้อหมูมากินสักหน่อยน่าจะอร่อยน่าดูนะ หื ผมว่าผมกำลังจะไปตัดไม้นะครับทุกคน นะ เพื่อเอาไปสร้างบ้านนะครับทุกคนนะ คือการสร้างบ้านเนี่ยมันก็ปลอดภัยจากอสูรนะ นะครับซึ่งนี้เป็น อี พี หนึ่งนะ เออ ก็ตัดไม้ไปไม้มันแข็งจริงๆนะ เอาละ แล้วก็จะเดินไปสร้างบ้านนะหรือไม่เราก็จะเดินไปตัด ต้นอื่น ขั้นแรกเราต้องเอาดาบอันนี้เก็บไปก่อน นะจ้ะ ผมว่าไอ้ดาบอันนี้มันก้องเจ๋งเกินไปผมว่าผมน่าต้องควรเก็บนะอ้อว่าไงชินโนบุกับ เออกับ โอบานายโอโอบาไดเอะมันนอกใจไม่ซื้อเหรอ นะครับอนิเมะเรื่องนี้ก็โด่งดังอยู่พอตัวเลยนะจ๊ะ นะครับผม แล้วก็ตัดไม้มาจังสี่ นะ ตัดไม้ตัดไม้ ตัดไม้ช้ามากๆเลยนะถ้าเป็นชีวิตจริงมือคงแตกไปแล้วล่ะ ผมก็เห็นทำไมต้นไม้โง่สองอันนี้มันติดกันผมก็เลยทุบดูว่ามันเป็นต้นใหญ่หรือเปล่าถ้าเป็นต้นใหญ่เราขอบายเราขอไม่ตัดละกันนะ โอเคแล้วก็จะมาขุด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  ไม้นี่มันแข็งจริงๆชีวิตจริงนี่มือแตกนานแล้วนะเลือดพุ่งกระจายเลยนะ อืม ทำไมมันถึงติดสถานะวิ่งเร็วกับสถานะกระโดดเนี่ยอย่าบอกนะว่าฉันเป็นอสูรแล้วนะ อืม ไม่ได้เรื่องเลยเนี่ย เอามาไงเจ้าชิโนบุหน้าอกสวยดีนี่ รู้สึกเป็นคนเหินนะตรงนี้แหละเหมาะสำหรับการสร้างบ้านมากที่สุดแล้วทุกคน ใช่ตอนนั้นผมคิดอย่างนั้นแต่ตอนนี้ผมว่าน่าจะไม่ใช่ แล้วก็ต่อขึ้นมาอีกสามบล็อก สามบล็อกไม่ใช่สองบล็อกสักหน่อย แล้วก็เจ็บตัวไปอีกครั้งหนึ่ง ด้วยความโง่ของตัวฉันเอง ไอ้เจ้าหมูบ้าก็จะมาอยู่กับฉันไม่ได้นะ ด้วยความโง่ผมผมก็เลยต่อเสาเบี้ยวอีกแล้ว แต่ผมก็ไม่ไปยุ่งกับมันผมก็ไม่ขุดของกับมันนะครับทุกคน แล้วก็ขั้นแรกแล้วก็เอาไม้มาแปรรูปก่อนแล้วก็ วางอย่างนี้ไปเลยนะจ๊ะ ขุดไป วางไปจังสี่ นาวางไปแบบนี้แหละนะ นี่คือวันที่สองเข้าวันที่สองแล้วเนี่ย วันที่สามจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ไม่ทราบไม่เห็นนะจ๊ะ อืมนี่ฉันจะทำอะไรของ ผมจะทำอะไรของผมเนี่ย อ๋อผมกำลังจะฝังตัวเองเพื่อที่ผมจะไปทำการบ้านนะครับ เอาล่ะครับนะ เอาละครับถามว่า เออ วันที่สามถึงวันที่สิบหายไปไหนนะครับ เพราะว่าผมไปทำการบ้านแล้วผมก็กลับมาอัดอีกครั้งหนึ่ง แล้วผมเผลอลบคลิปนั้นทิ้งไปเนื่องจากพื้นที่ของโทรศัพท์มือถือของผมเต็มนะครับ เอาล่ะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย